โอ้
โอ้
เจ้าที่ มันมาขออยู่เพราะว่า ขอเพิ่นขอขอแม่
โอ้ นี่พี่น้องเนาะ อาจารย์ออดเพิ่นจะมา ขอภูมิเจ้าที่ ขอสร้าง
ทางโอ้ โอ้ไปบ่
ปูดำ เนาะสูงเท่าไหร่ก็ปู
เอ่อเอ่อความยาวความยาวเจ็ดสิบเก้าเมตร
ความยาวเจ็ดสิบเก้า เอาพี่น้องเนาะ สถานที่ตรงนี้ปูเพิ่นมาเพิ่นจะได้ มาเฮ็ดมาสร้าง
อืม
รูปปั้นรูปเหมือน ปูดำ สิริจันทรา พระเจ้าเคยมาขอโชคขอหมานพี่น้องมีห้อยถูกห้อยเทียนอยู่เห็นบ่เนาะ อ่า
ติดขึ้นไว้แล้ว
เป็น เป็นโค่นไง
โอ้มีห้อยถูกห้อยเส้นอยู่เลยพี่น้อง
เพิ่นสิสร้างมื้อนี้
โอ้ปฏิสร้างอ้อมนี่ติปู
สร้างเอาเอาเอาเขาเขียนเพิ่น
แสดงว่า เพิ่นมาขอโชคเรื่อยบ่ปู่เพิ่นมาขอโชคเรื่อยบ่ครับ
ฮะ แม่นแม่นเขียนเชิญเพิ่นมาขอสุข
ห้อยเพิ่นมาพี่น้อง
อืม อ่าพี่น้องสถานที่ตรงนี้
เพิ่น บ่สบายเพิ่นป่วยเพิ่นบ่มา
อืม
คนอยู่ทางคน
อืม
ทางไอ้ ไอ้ ผู้ตาย
โอ้
ว่ามันสร้างเนาะนะ
เพราะว่าหมองนี้เหมาะเลยสำหรับเพื่อจะสร้างให้คนมากราบไหว้บูชามาขอโศกขอพรพี่น้อง ปู่ดำแสนสิริจันทราความสูง
เจ็ดสิบเก้าเมตร
ไอ้ไอ้ความยาวเจ็ดสิบเก้าเมตร
ความยาวเจ็ดสิบเก้า
ความสูงก็ประมาณสามเมตรสี่เมตรขึ้น
อ่าความสูง สามสี่เมตรพี่น้อง เนาะ อยู่สถานที่แห่งนี้นะพระราพี่น้องเอาใครอยากร่วมบุญหรือว่า
บัว สายบัว
อ่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง
มันมันตก ขึ้นตกขึ้น
อืม
คนที่ต่างประเทศที่เอ่ออนุโมทนาบุญนั่นอยู่
ครับผมโอ้ข้างหน้าก็มีสระบัว
จกขึ้น
อืม
จกขึ้นนี่จก
อืม
คนใหญ่ตัวนี้ไหม
อืม
อืม
มันบ่ขออะไรขอที่มัน
อืม เป็นสระบัว เนาะอ่าสำหรับตัวเลขแนวทาง ก็รอติดตาม ไปพร้อมๆกันครับผม
สถานที่หมู่นี้สร้างปู่ดำ
ครับ
อืม
องค์ดำ
อ่า
โอ้
แสนสิริจันทรา
สีสร้างปูดำขึ้น
แม่น
อืมครับผม
มื้อนี้เอาสิเอาดินมาลงแล้ว
โอ้
นี่เสียวดินมาลงบ่ปู่
เอาลง แม่น
อืม
เอาลงประมาณ เอ่อห้าสิบรถ
ห้าสิบรถ
ห้าสิบรถ
ยาวไปนี่
โอ้
ครับผม
โอเค
หมายว่าอ่าให้ถมให้มันเรียบซื่อๆ
งานที่ผมอย่างนี้เป็นข้องไปเอ่อลำตัวเพิ่น
โอ
โค้ง้โค้งโค้งโค้ง
โอ้สิสิเฮ็ดลำตัวเพิ่นขึ้นมานี่
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ทั้งคนนี่ก็
อืม
ครับ
เอ่อความสูงก็ประมาณสามเมตรสี่เมตรนี่
โอ้ทั้งสูง
อืม
นะ
อืม
อืม เอ่อให้กรรมการไป
สิอ้อมโพ้นสิบ่ปู่เฮ็ดอ้อมโพ้นขึ้นเลยบ่
บ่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 เฮ็ดบ่อำพ้น
เฮ็ดยกขึ้นเลย
เลย
อ๋อ
ลำตัวไหลขึ้นไป
โอ้เฮ็ดไหล
ครับผม
โค้งเออ
ขึ้น
อืม
ให้คนมากราบให้
อืมครับผม
อืม
คือที่เฮ็ดอ้อมโพ้นบ่เฮ็ดไว้จั่งซี้ลักษณะนี้
งบก็บ่ทันมีดอกแต่ว่าสิสร้างไปเรื่อยๆแม่น
ทำไปเรื่อย
ก็แห่งว่าขอตัวดีกับปู่มาสร้างเนาะ
ๆอืม
แม่นแม่นแม่น
อืม
ครับอืม
เอ่อ สิสร้างให้ลำโตเพิ่น
ครับ อืม
เอ่อโค้งคือน้ำทะเล
โอ้เฮ็ดเป็นคลื่น
โอ้ไปเฮ็ดเป็นเพื่อน
อืม
ครับผม
จะลงมือเอง
อืม
โอ้อาอาจารย์เฮ็ดเองเลย
แม่นแม่นแม่น
ปาดโท
เป็นปู่ดำบ่ปู่
แม่นปู่ดำใจเย็นท่า
อืมครับผม
องค์สำรองเพิ่นเอามาแล้วแต่ว่า เอ่อ
อยู่ในสระอันบ่โอ้ในบ่อนบ่
แม่นแม่น
อืม
แม่ย่ากับปู่
อืม
เพิ่นมาแล้ว
อืมครับผม
แล้วก็สิสร้างหม้องนี้คิดว่าสร้างหม้องนี้เหมาะที่สุด
อืม เหมาะที่สุด
เพราะว่า แม่น แล้วก็เอาดินมาถมถมถมให้คนย่างมันมันสิ
เพราะว่า คนใจไปกามาจอดกราบไหว้เนาะขอพรเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นนะอ่าคนเข้ามานี่ก็จอดรถนี่ก็
อืม
ทำเลดี
อืม
ครับผมอืมเหมาะสำหรับที่หม้องที่สิสร้าง
อืม ไปสร้างครับ
เอ่อแต่ว่างบประมาณหั้น
งบประมาณ
มีหยังปู่
โอ้ยงบประมาณบ่มี
อื
บ่มี
แต่ว่าจะสร้างอยู่
ม
ครับแต่ต้องอาศัยขอเอ่อบุญบารมีจากผู้ให้เอาทรัพย์ขึ้นมาสร้างเนาะ
บ่ขอแม่น แม่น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 
คันเพิ่นอยากสร้างคันเพิ่นอยากให้เฮ็ดของเพิ่น
เมื่อใดที่ บวงสรวงเอาเศียรเพิ่นใส่แล้วสิให้
อืม
คณะ พอไหว
ครับ
มาถ่ายทำ
ครับ
ครับผม
มหาเฮงมาถ่ายทำ
อืม ครับผม อืม
ก็คือเอา หม้องนี้เป็นว่าหม้องนี้เหมาะที่สุด
อืม ครับผม
เจ็ด
อืม
ความยาวเจ็ดสิบเก้าเมตร
แม่นแม่นแม่น
โอ
อืม
เจ็ด้สิบเก้าเมตรความสูงจะเมตรประมาณปู่
เพราะ ความสูงประมาณสี่เมตรสามเมตรสี่เมตรนี่
อ่า
โอ้สูง
อืม
สู้ข้อขึ้น
สามเมตรสี่เมตร
อ่าสู่ข้อ
สู้ข้อขึ้น
นะ
ครับผม
แค่ลำตัวให้มันงาม
อืม
เห็นบ่
ครับผม
เฮ็ดเองบ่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 ให้ไผมาเฮ็ด
บ่บ่ได้จ้าง
บ่บ่จ้าง
โอ
โอ้ปู่สิล้งมือเองเลย
แม่นแม่นเออ
ปู่ลงมือเองเลย
อืม
ผู้ผู้ชมเอาลงมือเอง
ครับผม
เออก็ชาวบ้านมาซอยแหน่
อืม
อาศัยแรง
เออ แม่นแม่นแม่นเออ
แรงงานจากชาวบ้านเรา ผู้ใดได้บุญก็มาเนาะปู่เนาะ
เออเออโยโยธาอยู่โยธา
อ่า
ครับผม
ให้เราเรียนได้เห็นมาเท
อืมครับ
ขาดขาดปูนขาดเหล็กอันละขาด
อืม ทุกอย่างเลย
อืม
แม่น
<laughs> เพิ่งเริ่มต้นนี่ขาด
ทุกอย่างเลยเออ
เพิ่งเริ่มต้นพี่น้อง
ทุกอย่างเลย
เออ
อ่า
แม้แต่ดินเสียมาถม
เหล็กเหล็ก เหล็กนี่ประมาณหมื่นกว่านี่
โอ
ครับผม
้
ไอ้ลำตัวเพิ่นประมาณ
โอ้ใหญ่อยู่ขนาดน่ะ
ครับ
โอ้รับตัวใหญ่เลยพี่น้อง
โอ
อื้ม
ประมาณใหญ่กับพวกผู้ชงน่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาท่อมาใส่
ครับ
ท่อใส่ว่างท่อ
ครับผม
เอาหินมาเคลียร์ให้มันเรียบก่อนแล้วก็
อืม
อืม
เทปูน
ครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ตีฝ้า
ครับผมอืม
เอาหินก้อนก้อนเพิ่นบ่บ่ให้ออกเพิ่นว่า
โอ้ทุ่มหินทุ่มหยังนี่
แม่น
ให้คันถมก็ถมไปเลย
แม่น
ถมทับไปเรื่อยแล้วก็ปรับแนวให้เสมอไปเรื่อย
แม่น
อืม
แล้วก็เอาหินอยู่ร่องร่องไอ้ตานี่
ครับ
อืม
ขึ้นมาเอามาต่อต่อเอ่อต่อตัวเพิ่น
ครับ อืม
อืม
ครับผม
เฮ็ดหางหยัง
คือความยาวนี่เจ็ดสิบเก้าเมตร
แม่น
อ่าความสูงนี่
เก้าเมตร ประมาณสี่เมตร
ประมาณสี่เมตร
สี่เมตร
อืมสี่เมตร
อืมครับผม
ความสูงจากจากพื้นเลยประมาณสี่เมตร
อืม ครับผม อืมโอ้สี่เมตรกับสูงเติบที่ผู้ดี
อ่า
สูงเติบเลย
แม่น
ขึ้นแล้วหน้า
อืม
โอ้
ใหม่ขึ้นแล้ว
ก็
เขียนเดียว
แสนเดียวเพิ่นเอาเสียนเดียวเพิ่นว่า
ครับเอ่อ
เอาเสียนเดียวพอ
ว่าผู้ดำนี่ส่วนหลายเพิ่นสิเป็นเสียนเดียวเนาะ
แม่น
แม่น
ครับผม
อื
เดียว
แม่น
ปูผู้ท่องปูนั่นตาหน้าเออปู
ม
อืมอืม
เอ่อต่างๆที่เพิ่นเอ่อเขามาสร้างมาแล้ว
ครับ
สามเศียร
อืมอืม
เก้าเศียรเจ็ดเศียร
ครับ
ครับ
อืม
ผมเลยสิสั่งกับเสียนเดียว
แม่น
องค์ปูองค์ดำเพิ่นส่วนหลายจะเป็นเสียนเดียวเลยพี่น้อง
ครับ
แม่น
บัดนี้ส่วนแนวทางของเพิ่นได้ปูบัดนี้แนวทางสิได้ฝากตอนเอฟซี
เอ่อแนวทางนี่
ครับผม
สิเอาเลขสูตรไปก่อนเนาะ
อืม
ครับผม
เลข
ครับ
เออเออเอาเลขสูตรไปก่อน
สูตร
อืม
ครับ
ครับผม
เลขสูตรไปก่อนแล้วก็
อืม
พอทานมามันเข้าอยู่สองงวดเนาะ
ครับ
ตัวจริงเนาะ
บัดบัดค่าปูเพิ่นมาบอกเพิ่มเติมก็สิเป็นเลขนิมิตเลขอันนั้นแบ่งทันบ่ปู
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่นเพิ่นมานั่งอยู่
อ่า
อืมครับผมอืม
นี่ คืนที่วันพระใหญ่ที่มานั่งอยู่นี่
โอ
อ้ืม
อ่าขอ
อืม
ขอบุญบารมีเพิ่น
ครับ
สิสร้างให้มันบ่มันไม่ง่ายๆนี่โอ้ย
อืม
งบประมาณหลายแสนสองแสนสามแสน
หลายแสน
ครับผม
เนาะก็อ่า
ธรรมธรรมดาสร้างปูนี่มันงบประมาณหลายอยู่แล้ว
ใครอยากจะ
ครับอาศัยแนวทาง
ครับอาศัยแนวทางมาซอย
แม่น
ซอย
ร่วมบุญปูนพุทธสอบพี่น้อง
อาศัย ครับผมอืมผู้
เออ
เนาะก็
ใดอยากเป็นเจ้าภาพปูนสอบนั่งหินเส้นหนึ่ง
เออ
อ่า
โอ้อันเล็กเส้นหนึ่ง
ครับผม
เออ
นี่มันมีไปเสียนแล้วพอเขาขาย
อื
หินหินเป็น
ม
คิ้ว
แม่นครับ
อ่า
อืมครับผมอืมไส้หินยางละ
อา
อ่า
เออ
คิ้วก็ได้ครับพี่ครับเพราะว่าซื้อ
แม่น
อืม
เป็นถุงบ่มี
ทรายหลาย
ครับ
อ่า
ทรายเอาหลายแต่ว่า
ครับผม
โอ้ใส่
หินนี่สามคิวสี่คิวก็พอแล้ว
เมื่อมันบ่พอดีปูอย่าว่าพอดีสามสี่คิว
อืม
ได้หินบ่ได้ใช้หลาย
<laughs> อื
อืม
ม
วันนี้แนวทางเลขสูตร
ครับผมเนาะแอดมินจะสรุปให้สำหรับแนวทางปู่อ๊อดนั่งเบ้านะพี่น้องได้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับผมเนาะห้า
สร้างปู่พญานาค
เก้าหก
ผู้ใดสร้าง
เนาะโอ้ลมแรงมากเนาะห้าเก้าหกเก้าหกเก้าห้าหกห้าพี่น้อง
ไหลกระถางใจไปครับพี่ครับ
เนาะ สำหรับล่างก็คือแปดศูนย์
เป็นส่วนหนึ่งของ
เก้าแปด
สร้างก็ว่าได้ครับเพราะว่าเป็นแนวทางเป็น
เนาะพี่น้องเนาะ ฝากตอน
สื่อกลาง
พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
จากเอฟ ซี ทุกคน
สุขูสุคนครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่อ๊อดนั่งเบ้าชุดต่องวด
อยู่สายบุญสาย
งวดประจำวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
สำหรับแนวทางการมี
เลขเป็นนางเอาก็ต้องรอ
แต่ว่า ยังบ่ทันได้ฝันยังบ่ทันได้เป็นยังก็เลยเอา
อีก ครั้งหนึ่งครับผมเนาะ
หวยสูตรไปก่อนนะครับเนาะ
อ่าตามนั้นแคปหน้าจอ เนาะ
ผู้นี้เพิ่นสร้างหลายบ่องหลายบ่อนอยู่ครับสร้างแล้วเพิ่นก็ย้ายวัดสร้างเสร็จแล้วเพิ่นก็ย้าย
เนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าตามนั้นแหละพี่น้องใครที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญ
เฮ็ดแล้ว ไปเพิ่นบ่ยึด
เนาะอยากร่วมสร้าง
ยึดติด กับสิ่งปลูกสร้างต่างๆเพราะว่าเพิ่นไปสร้าง
เป็นเจ้าภาพหินเจ้า ภาพ ปูนทรายเหล็ก กะติดต่อทีมงานมหาเฮงเข้ามาได้ครับผมเนาะ อ่าอยากร่วมสร้างน้ำอาจารย์ออดอ่านางเบาเด้ว่าท่านพี่น้อง
เอง เจอกันผมครับผมสวัสดีครับ
เนาะขอขอให้ มีโชคมีหมานน้ำกันไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าลืม ชุดนี้ ให้ ตั้งแต่ต่องวดครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะสำหรับปู่อ๊อดนั่งเบ้าครับผมสวัสดีครับ